ไมยราบเวลาที่เอามือไปแตะใบมันจะหุบลงแบบนี้ค่ะ แล้วมันเกิดจากอะไร เนื่องจากว่าบริเวณโคนของก้านใบไมยราบมีกระเปาะที่พองออกเราเรียกว่าไพวนัสค่ะ ไพวนัสมีเซลล์ขนาดใหญ่ มีความไวสูงต่อการถูกกระตุ้น เวลาที่เรามือไปแตะ มันจะเกิดแรงสั่นสะเทือน ทำให้น้ำบริเวณไพวนัสเนี่ยออสโมซิสอย่างรวดเร็ว เมื่อไพวนัสสูญเสียน้ำเป็นไงคะ ไพวนัสก็จะฟีบลง ทำให้ใบไมยราบมันหุบนั่นเอง นอกจากพบไพวนัสในใบไมยราบแล้ว ยังพบในพืชตระกูลถั่วกลุ่มอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบกระถิน หางนกยูงไทย ซึ่งเวลาที่พบค่ำหรือว่าแสงน้อย พืชกลุ่มนี้เนี่ยจะมีลักษณะที่ใบหุบลงในตอนค่ำค่ะ ซึ่งการตอบสนองแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่า nastic movement ก็คือการตอบสนองที่ไม่ได้มีทิศทางสัมพันธ์กับสิ่งเร้าค่ะ ซึ่งเราก็จะพบได้ในการบานและหุบของดอกไม้ และยังพบได้ในการหุบใบของกาบหอยแครงค่ะ เวลาที่มีแมลงมาเกาะ เขาจะมีเซลล์ขนที่ไวต่อความรู้สึกค่ะ เวลาที่มีแมลงมาเกาะใบก็จะหุบค่ะ